สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสุภุสุคนครับวันนี้ก็พาพี่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศลงหนองจับปลาอยู่ที่บ้าน โนนตุนตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้เสี่ยตัน รถเกี่ยวหรือว่าปลาตันจัดให้ครับผม ที่
ประวัติศาสตร์ครับ
เป็นบ่อประวัติศาสตร์วะครับป้า
ประวัติศาสตร์ คนละสี่หมื่นสี่พันบาท
สี่ ครับผม
สิบห้าคน
สิบห้าคน
ไม่มีไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว
และจะมีอีก
และจะมีอีกทีเด็ดกว่านี้อีก
น่าจะมีอีกครับ ที่เด็ด
<laughs> ครับติดตามชมครับ
ที่รี่เลย
โอ้เดี๋ยวเสี่ยตันจัดให้อีกครับป้าครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ก็เป็น เสี่ยตัน รถเกี่ยวนะครับ หรือปาตันนะครับผมผู้จัด นะครับพาพี่พน้องมาตึกแหนาที่แห่งนี้นะครับ ที่แห่งนี้มีบออยู่ประมาณ สามสิบสี่สิบบอนะครับลงไปแล้วแบบจนสิหมดแล้วครับ ก็เหลืออยู่บอใหญ่บอราคาสิบล้านนะครับ ก็อยู่ในช่วงเจรจาอยู่ เอามือนี้เขาก็มาลุ้นบอนี่ครับพี่น้องในราคาหกแสนหก นะถือคนละสี่หมื่นสี่พี่น้อง นะครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำเดือดครับ หลายบ่หลายเบิ่งเอาพี่น้อง <laughs> นะ มือนี้สิมีเต็มเต็มพอออยะบ่เบิ่งเอาครับ มือนี้ก็บ่ได้ถ่ายทอดสดนะครับพี่น้องเด้อเนื่องจากพายุเข้าครับผม นี่ครับทางกะเละรถกับเขาบ่ฮอดครับพี่น้อง ตั้งเครื่อง stream บ่ได้เลย ก็ขอเบิ่งเป็นเทปเอาเด้อพี่น้องเด้อดุนไปน้ำกันครับ นี่ครับพี่น้องครับคนดูแลบ่อที่นี่นะครับ บ่อนี้ ปล่อยปลาอะไรบ้างครับ
ก็มีปลาเทโพเป็นส่วนมาก
ส่วนมากอืม
แล้วก็มีปลาบึก
อืมปลาบึก
มีปลาบึกอยู่ประมาณสัก สามตัวสี่ตัวเนี่ยแหละแต่ตัวใหญ่ตัวประมาณสัก สามสิบสี่สิบโล
โอ้โห พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งของไงนะครับสามสิบสี่สิบโลครับ <laughs> อ่าปลานี้คร่าวๆแล้วประมาณกี่ตันเนี่ย <laughs> เยอะมาก
เยอะครับกะไม่ถูกละสิบกว่าแล้วไม่รู้เท่าไหร่
เยอะมาก นะ โอ้ครับผม ให้อาหารยังไงนี่ครับเนี่ย
ก็วันหนึ่ง ให้สองลูกอ่ะมื้อหนึ่ง
สองลูกก็คือสองกระสอบ
อ่าใช่
มือหนึ่งสองกระสอบ <laughs> พี่น้องอาหารสองกระสอบครับ เลี้ยงมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
น่าจะสองปีกว่าแหละ
สองปีกว่าครับอือหือนะพี่น้องลุ่นๆครับที่เด็ดครับผม <laughs> บ่อประวัติศาสตร์ครับแล้วบ่อใหญ่แล้วครับมี มีเขาโครงที่จะได้ลงไหม
มัน มันเอาลำบากนะน้ำลึกน้ำลึกตั้งเจ็ดแปดเมตรนะ
อืมน้ำลึกมากเจ็ดแปดเมตรโอ้ครับผม ก็ถ้าเป็นยังไงติดตามเนาะ
อ่าครับ
ครับผมครับโอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ เอาพี่น้องครับ ตอนนี้พี่น้องเซียนแหกะ จับสลากนะครับเรียกไม้เป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ก็เอาแพเอาเรือลงแล้ว นะครับ เบิ่งป๋าตันครับผม เจ้าของแชมป์หลายสนามครับ <laughs> มือนี้ได้ทำเลเลยครับ น่าสิได้มองกลางครับผมตอนนี้เอาแพออกมาแล้ว นะจับตาแนมครับแพนี้ครับ ที่เด็ดครับผม ที่รี่เลย มือนี้กับพายุเป็นใจครับพี่น้อง นะเบิ่งกรมอุตุแล้วว่าเคลื่อนโตไปทั้งอันนี้ละภาคเหนือละ เมื่อคืนนี่ตกอยู่หมดคืน นะฮะ เอาครับพี่น้องครับนาทีระทึกใจมาแล้วครับผม นักกีฬาเข้าที่ <laughs> เอาพี่น้องพี่น้อง แหขึ้นศอกแล้วครับ เบ่งครับบอประวัติศาสตร์ครับผมราคาหกแสนหก ถือคนละสี่หมื่นสี่ครับพี่น้อง มือนี้ที่เป็นยังไงครับ เบิ่งครับน้ำเดือดทาแล้วครับพี่น้อง อยู่ ที่บ้าน บ้านโน่นโน่นตุนตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง เสี่ยตันรถเกี่ยวจัดให้ครับ ลุ่นไปน้ำกันจับตาแนมไปน้ำกันครับพี่น้องอย่ากระพริบตาเด้อ เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดบ่ได้ถ่ายทอดสดครับพี่น้องเนื่องจากพายุเขาครับ รถเขาบ่ถึง เอาละครับสัญญาณมาแล้วครับ สามสองหนึ่งไปไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วโชคดีโชคหมานสุภูสุขคนครับ เอ้ยเอาเป็นยังไง อุ้ยทั้งหมดเอาตาม <laughs> เอา โดดครับผมไป นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ เอา เหมือนกับปากแรกครับห่าวเข้ามาแล้วครับ โอ้เบิ่งด่างนี่ครับพี่น้อง ขนาดบ่อแตกปันไหนครับ เอาเบิ่งปากนี่ครับเบิ่งปากนี่ เอาเข้ามา เป็นจังไหนครับเป็นจังไหน จับตาแน่ครับพี่น้อง ฮะ เบิ่งจะจ่อครับเบิ่งจะจ่อ <laughs> เป็นจังไหนครับเป็นจังไหน เต็มพ่ออายาครับพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ อืดเอ้ยเอาขาวจุนพูนครับขาวจุนพูน เอา ตั้งบุญป๋าตันครับป๋าตัน แกขึ้นแล้วครับโอ้เอาแพ้เขาฟังแล้วครับ เอา แกเขามาป๋า
ค่ะสวัสดีค่ะอ่าแหแรกค่ะได้ประมาณนี้นะคะ
เป็นจังไงครับเอ้ยนะครับ ถือสุภูสุคนครับพี่น้องขาวจุนพูน กลางๆเป็นยังไงครับกลางๆ โอ้ ตอนนี้ต่างคนต่างปลดครับเบิ่งมองกลางครับพี่น้อง แค่นี้ห่าวเข้ามาแล้วครับ เอา ห่าวขึ้นมาครับห่าวขึ้นมา มื้อนี้พิเศษนะครับพี่น้อง หนึ่งแพ้ต่อสองคนครับผมอ่าให้สองคนครับซอยกัน ดึงขึ้นมาแล้วครับดึงขึ้นมาแล้ว เอา เอา เป็นยังไงสุดไป ยังครับยังยังมันสุดเออ เอา โอ้ยเต็มพ่อไอ้ยาครับ จังมาจังมึงเอาพี่น้อง เอาละบัดนี้ต่อไปเป็นรายการปลดปลาแข่งกันครับ นะความไวเป็นของปีศาจครับผม ผู้ใดปลดแล้วก่อนก็ได้วานก่อนครับ นะกินกันหมองนี่แหละครับนี่ เอาทั้งนี้ปลดแล้วไว้ครับพี่น้องบาทสองแล้วบัดนี้ เอามึงบาทสองครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับผม
ไม่ได้ตัดผมรอแท้
<laughs>
คนรูปรอเฮ็ดจังได๋ก็รอ
เอาเอาครับบาทสองครับเร่งแล้วครับเร่งแล้ว
นะคะอ่าของพี่
เอาเร่งเลยครับเอา
นะคะปลดแล้วก็
สามสองหนึ่งไปจวดปุ้ย ว่านแหได้ไกลแห้งครับ <laughs> สุดยอดสุดยอด เอาเมืองทางนี้เล็งมือเขาครับเล็งมือเขา อีกสี่โตครับอีกสี่โต <laughs> หุ่นมันบอดทาละปะ <laughs> โอ้ยสะอ่อนนี่ โอ้อู้ครับพี่น้องครับทั้งหุ่นเฮ็ดดีครับผมโอ้เอาผาลาดมาปูเลยครับโอ้เนี่ยปูรอฟังเลยครับ ง่ายต่อการปลดปลา เอา เอาเบิ่งเบิ่งครับวานไปวังหันครับห่าวเข้ามาแล้วเป็นยังไงครับพี่น้อง เอาจังบ่จังมึงเอา โอ้ เต็มมั่งครับเต็มมั่งบาทเดียวเต็มมั่ง โอ้ปลานิ่นใส่สองสองโลครับพี่น้อง โอ้ปลานิ่นตรงงามแห้ง เอามื้อนี้ได้เบิ่งกันมัดมือแล้วครับพี่น้อง อุ่นครับ ต่างคนต่างปลดแล้วครับ มื้อนี้ปลาหลายครับพี่น้องก็เลยให้ใส่ หนึ่งแพต่อสองคนครับ ซอยกันวานซอยกันปลดได้ครับ เอานะครับเป็นความไม่เป็นของปีศาจครับผม <laughs> เนี่ย ต้องเซียนต้องชำนาญนะครับปลดปลาเงียงนี่ครับโอ้ย กันผมเมละได้กองเอาเหาะเลยครับกันไกลตัดเอาหุ่นละ <laughs> ไปน้ำบ่เป็น โอ้ปลานิ่นตัวงามครับพี่น้อง โอ้พี่น้องพี่น้องอ๋อแหปากนั่นถือคักเถอะ โอ้ย ขาวจุนพูนครับอือ เอา โอ้เลือดสมครับเลือดสมมัน เอาละครับ เอา บาทสองครับบาทสองนี่ใส่มองมุมรถครับนี่ <laughs> บอลทาแล้วนี่ เอาเบิ่งพี่น้องครับเอ้ยปลากับบอลทาแล้วครับ ปลาบึกไงมาตั้งขึ้นเด้อครับพี่น้องเด้อปลาบึกใส่สามสิบโล เอา นะครับแหขึ้นศอกแล้วครับ ดุนครับบาทสอง โอ้ปลานี่เป็นปลาเทโพเลยพี่น้อง นะแต่หูดำครับ หรือปลาปึงเห็นปะ บ้านเฮาเอิ้นปลาปึงมาครับ เอาครับเบิ่งหม่องมุมนี่ครับพี่น้อง <laughs> จ่อๆนะครับบ่ต้องเบิ่งไกล สามสองหนึ่งไปจวดเอ้ย เอามาเบิ่งครับ สิถึกหลายปานใด ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเกินให้ครับ ครับ
กำลังถ่ายเอาเอาเก่งนี่เด้อ
เอา
เก่งนั่นน่ะ
เอาครับเบิ่งบาทนี้ก่อนครับโอ้ย รถติดครับพี่น้องเขามาบ่ได้ครับ สิได้ไปเคลื่อนไปย้ายรถให้เพิ่นแล้วครับรถน้ำแข็งออกบ่ได้ เอา เอาเข้ามาครับ โอ้ยมึงครับพี่น้องน้ำยังเดือดครับเดือดเต็มหนองเลยครับ โอ้ย
พอสีพอเก่งร้อยเอ็ดจ้ะ
มึงมึงมึงเอาทีมงานพอสิทธิ์พอเก่งร้อยเอ็ดครับ จังบ่จังมึงเอาพี่น้อง <laughs> ติดตั้งแต่จอมหอดเผา เอ้ยนะครับสะออนครับพี่น้อง มา ดึงขึ้นมาแกขึ้นมาเอ้ยเอาคนกับปลาชักกระเยอะกัน <laughs> โอ้ยนะครับใส่เดียวครับ ประมาณประมาณตัวละโลสองตัวโลกว่าครับ เป็นปลาเทโพ
เอียงถึงแม่แบบ
นะแต่หูดำนะครับคุณลังคนเกินปลาปึง โอ้บาทนี้จังครับพี่น้อง <laughs> นะครับสะออนครับ
เขาต้องเอาไปอัดก่อน
เออ อ๋อพี่น้อง
เด็กบางมาเรียนเที่ยวไป
เอ้ย เอาเบิ่งทั้งนี้ครับ โอ้ <laughs> คือว่าอย่างสันครับ โอ้ติดปลาไหลโอ้ยแนวไหนเฮียบอดีติดปลาไหลเพิ่นว่ามันยากต่อการปลดบ่ครับ เอ้ยเอาทีมงานไหนนี่ครับ เอาครับเซียนแหจากเสลภูมิร้อยเอ็ดครับพี่น้องเอ้ยบาทใดนี่ครับ บาทสองครับ <laughs> เต็มเผาอายะ เอา โอ้เป็นแห แหเอ็นนะนี่ จากเส้นนี่ครับ โอ้แหเอ็นแปดเส้นครับพี่น้อง บ่ท่านมีไผเอาปลาบึกใหญ่ขึ้นครับตอนนี้ ยังยังครับ ครับพี่น้อง อีกโดนเติบอยู่ครับปลายังสิหมดน้อง อ่ะเบ่งครับเบ่งโอ้ยน้ำเดือด เอา ครับ อีกทีมงานหนึ่งครับผม ทีมงานคุณปราบจากบุรีรัมย์เป็นมาครับนี่ โอ้ นะครับโอ้คนหนึ่งดึงแขนครับ <laughs> สองคนปลดอยู่ข้างล่างครับพี่น้องโอ้สุดยอดครับ โอ้ ความไม่เป็นของปีศาจครับพี่น้อง บาทใดนี่ครับนี่ บาทสองครับโอ้ยเต็มพ่อไอ้เนี่ยพี่น้อง โอ้เรียนเอ็นเบอร์ใหญ่เลยตอนนี้ โอ้หมดกัดครับพี่น้อง ซุปตาพอดีเลยวะครับ <laughs> เอา พี่น้องโอ้ยทั้งคนยังเดือดครับ หุ่นทีมงานป๋าตันครับผมยังปลดว่าทันแล้วอยู่ เออดีทอถือกักถือแน่ครับพี่น้อง มือนี้ สิบห้าแพร่ นะครับ กันรวมแล้วแพร่ละสองคนก็เป็น สามสิบเซียนแห นะถือกุละสี่หมื่นสี่ครับพี่น้อง บ่อเหมาในราคาหกแสนหก นะเอาเดี๋ยวพี่น้องครับโอ้ยที่ไปย้ายรถออกก่อนครับรถน้ำแข็งมันออกมาได้ครับ เอาครับพี่น้องครับกลับผ่านไปได้ประมาณห้านาทีครับผม ลงไปแล้วประมาณ สามสี่ บาทครับโอ้ยน้ำมันยังเดือดขึ้นเก่าครับพี่น้อง ปลาโบหมดง่ายครับ มื้อนี้ตึกแหบุฟเฟ่ครับพี่น้อง คนละ สี่หมื่นสี่พัน อ่าตึกได้หมดมือครับบ่มีจำกัดเวลา และก็บ่มีจำกัดจำนวนการวานครับผม เอาเลยครับ สวัสดีครับเซียนบอยครับเซียนบอยชัยภูมิครับ
ให้มาครับ
เอาได้ทั้งไหนครับเซียนนี่ อ๋อ อ่าเลยครับเซียนบอยครับชัยภูมิครับผม <laughs> คือได้หอบมาสองปากยังสี่มานี่ ใส่แพ้มานี่ โอ้คุณครับพี่น้อง <laughs> นะ ขาวจูนมุนครับพี่น้อง เอ้ยขาวเต็มล้านเลยครับผม ปูพระล้านไม่ถาเลยครับ เอาพี่น้องมึงจะจอครับ เซียนบอยบันทิวันรอฟังครับ ป๊าดมันอยู่ในป่าพกบุ่งไหม อุ้ย อู้พี่น้อง <laughs> อยู่ในป่าพกบุ่งครับ
ใหญ่มันข้างพักบุ้งเด้อห้าเดียวเลย
อุ้ยพี่พี่พี่
อย่าไปไล่เว้ย ไล่ว่าเก่าได้เดี๋ยว
เอาพี่น้องมึงจับตาแนมครับ
ไม่ได้ขึ้นแพ้พ่อ
<laughs> มันเป็นตะวิดปลาพักบุ่งมาแล้วครับนี่ เอา
ปลาหยาไว้นี่ เดี๋ยวร้านได้
<laughs> เอาไหมครับเอาไหมไปทั้งบุญดีกว่า ปาดหญ้ากะงามงามเป็นตะมะเกี่ยวเหงัวเนาะ โอ้หญ้าบ่โอ้ครับหญ้าก็มีคนมาเหมาแล้วครับ <laughs> เอา ใจเย็นครับใจเย็นพี่น้อง <laughs> เออเอา เอาให้มันชัวร์เลยครับ โอ้ทั้งบุญไซเลยครับผมทั้งเรือครับจวบเอาเพิ่นไหลมาพอดีแล้วครับ เอามามามา สามสองหนึ่งไป จวดโอ้ย <laughs> นี่ละโอ้ยพี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่งเรือสมครับเออดีโด เสียวขึ้นได้บ่แล้วนั่น <laughs> อุ้ย เอา
ไม่มาแล้วไม่มา
<laughs> เอาเบิ่งครับ
พ่อลอยรูปไปไอ้บอย
ไม่มาเสียบเนี่ย
เบิ่งเรือสมครับ
ไอ้พ่อลอยรูปไป
โอ้ห่าวขึ้นยาเรือจมอยู่เด้อนี่พี่น้อง คือคักถึกเนี่ย เอามาเลยครับติดตั้งแต่เผา ติดตั้งแต่จอมหอดเผาครับพี่น้องเอ้ยขาวจุนพูน <laughs> เอา สุดไปสุดไปยังยังครับยังโอ้ย สิปลดแล้วบ่ล่ะพ่อใหญ่ อุ้ย อือเอา เมืองหัวเหือน้ำเด้อเหือสิลมแล้ว โอ้ ถึกคักถึกแน่ครับ <laughs> เอา โอ้สุดแล้วครับพี่น้อง
สิบ่ได้ปาดแหมันติไว้
<laughs> เอามาลุ้นเซียนบอยต่อครับ <laughs> นี่ครับเบื้องหลังเสือครับผม มือนี้สีเสือสีฟ้าครับพี่น้อง จับปลา นัดประวัติศาสตร์ นะครับ <coughs> เอา
เอาเสียบตันเนี่ย
หกแสนหกครับพี่น้อง
เสียบลงไหมก็ได้เสียบไม่ได้แน่นมัดเนี่ยครับหาตู้ปลาอะไร
มาเดี๋ยวผมจับไปให้ เอา เอา งัดงัดทั้งงัด ไหวแล้วครับไหววะ เออ เต็มเป้าอายะ <laughs> โอ้พี่น้องโอ้ยเบิ่งเอา หมดมือแล้วครับงานนี้ครับมันยังเดือดถ่ายอยู่ครับพี่น้อง เอ้ยบางทีล่ะ มันโมเมนต์ฝนตกเด้อพี่น้อง พายุกายไปแล้ว เอา เบิ่งของปาตันครับ <laughs>
ว่าอย่างช่างค่ะกูลากทางว่าอย่าง
ไม่ได้เต็มห้องเลยทั้งตัว
เอาแกเข้ามาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับ สิเต็มเผาอายะบ่ เอ้ย อืด <laughs> อืดโอ้ยเบิด <laughs> โอ้ย
ทางพูดในบาทละสามตัวครับโบไว้ครับ
นะครับ <laughs>
ฝึกลงแพ้ทางพูดครับ
ไปทางใดกับขาวจุนพูนครับพี่น้องเอา เบิ่งครับทั้งนี้ที่ปลดแล้วมาแล้วครับนี่
ทางพูดในบาทละสามตัวแม่เพื่อน เดี๋ยวถึงจะ
<laughs> นะสมเป็นนัดประวัติศาสตร์อีหลีครับพี่น้อง เหมาหนองในราคาหกแสนหกครับ ถือคนละสี่หมื่นสี่
ห้าคนจ้ะ
เซียนแหสิบห้าคนครับพี่น้อง โอ้ยเมืองเมืองปลาสะออนปลาพี่น้อง <laughs> เบิ่งขาวๆครับเบิ่งขาวๆนั่นบ่แม่นเม็ดฝนนะครับเนี่ย เป็นปลาบอนครับ ปอดทั้งหมุนขึ้นแหล่เข้ามาแล้วบัดนี้ ห่วยผ่านได้กับผ่านเด้อ คือจังว่าขึ้นเหนือล่ะพายุ <laughs>
ผมแจ้งมือนี้ครับ
เออ
เพราะท่านเรียกเขาว่า
ครับ เอา
พายุป่ากับมือนี้ครับพายุป่า
มีแต่แนวด้วยเดียวครับพี่น้อง ปลาแต้หูดำครับ
ปลาปึงนะครับเนี่ยบัตรประธานปลาปึงเด้อ
อ่า ปลาปึงครับผม ตัวใดมันดื้อตบหูมันเลยเพิ่นว่า <laughs> เออนี่ครับพี่น้อง ปลาปึงแต่หูดำครับ ขายราคาส่งยังไงครับเสี่ยบอยครับ
ขายราคาครับแล้วแต่ใส่ครับ
หลายราคาแล้วแต่ใส่ครับพี่น้อง มื้อนี้อินซี่จวดกับบ่ได้มาครับ โอ้บ่ได้มาโอ้พี่น้องพี่น้อง ทางนั้นคือสิได้ปลาบึกครับ นี่ครับปลาบึกครับพี่น้องปลาบึก
วันไหนมามันปลาบึกเนี่ย
โอ้ ประมาณใส่ยี่สิบโลครับ โอ้โหเอาละครับเอาของใหญ่ขึ้นมาแล้วครับ โอ้โห โอ้ โอ้
วันนี้อยู่ตรงนี้
ตัวเดียวก็ตีทุ่นแล้วครับ <laughs> ตีตื่นขึ้นมาแล้ว มองกลางนี่มีอยู่ แค่ประมาณสามแพร่ครับสามแพร่นะพื้นที่ว่างนี่อู้เหลือหลายครับพี่น้อง ตอนแรกเอาจะคนครับเสี่ยบอย ตอนแรกเอาสามสิบนะฮะ สามสิบสามคน ครับผม เหลือสิบห้าครับพื้นที่เหลือหลายเลยครับพี่น้อง เนื้อที่กับประมาณสามไร่ครับพี่น้อง โอ้ย เอาลิงเขาครับ <laughs> มือนี้บ่ได้มาแข่งกันว่านแหนะครับนี่แข่งกันปลดปลาครับ
เดินเมื่อวานปลาบริวารแหครับ ปลาแท้ๆครับ
<laughs> เอาเรือสมกับพ่อเรือสมครับพี่น้อง <laughs> เอา อะไอ ไอข้างๆเรือนั่นคือกระสังใส่ปลาป่ะครับ โอ้ คือเฮ็ดดีนะครับโอ้นี่ครับพี่น้องเพิ่นเอากระสัง โอ้นี่ครับโอ้สุดยอดครับเอากระสัง อยู่ใต้ท้องเรือครับผมแล้วก็เฮ็ดขึ้นมาเป็นลักษณะแบบกระสังใส่ปลาครับ โอ้ไอเดียมันเจิดแห้ง สุดยอดครับเด เดเบิ้งมาแล้วครับกระสังมันมีหนูกัดบ่ล่ะ เบิ้งให้ชัวร์เด้อบัดเวลาเอาขึ้นฟังเอาปลาเสียไปใส่สิว่าอีกละ <laughs> ครับคือจังว่าโอ้ตึก ตึกได้หลายอยู่นะสิว่า เคยมีเด้อครับ ออกจากบ้านแล้วบ่ได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งกระสังอะนะเอาไปไว้แล้วหนูกัด
คัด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 
<laughs> อันนี้ทีมงานเลยนี่คุณคุณนี่แม่นทีมงานจากศรีสะเกษบ่นี่ กลางๆนี่ครับนี่
ตั้งเลยครับ
โอ้ทีมงานของเสี่ยตันร้อยเอ็ดครับ โอ้เสี่ยตั้มโอ้นี่ครับเสี่ยตั้ม โอ้เสี่ยตั้มในปลาบึกโอ้ยขึ้นมาเนี่ยสุดยอดครับ สามตัวแล้วโอ้ยแบ่งให้หมู่เลยเด้อ โอ้ได้ทำเลดีเนาะครับเนาะ มือนี้ได้กลางครับ ได้ปลาบึกสามตัวละ ทีมงานเสียต่ำครับ นี่ครับปลาบึกครับพี่น้อง เสียบอยครับมีเทคนิคมีสูตรป่ะครับในการปลดปลาเงียงให้มันเร็วครับ
ฉีกครับ
ฮะ
ฉีกแห้งเดียวครับทั้ง
ฉีกแค่อย่างเดียว <laughs> นี่คือเร็วสุดเลยเนาะครับ <laughs>
ไม่ได้เสียดายแหครับเขาว่าเป็นหรอกครับซื้ออย่างเดียว
เออ อ๋อ คือมันติดแห้งๆนี่ดึงเลย กระสันมันบ่แล้ว
จังสันบ่ทันครับ
อ๋อขันขาดลายกับเปลี่ยนดังไหมเลยป่ะครับอืม
แหมาเตรียมมาให้พร้อมครับ
ครับผม
ปลามาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่มาตอดดากเจ้าเลย <laughs> เอาพี่น้องเมื่อเอาบาทเดียวเต็มกระมังปูนครับโอ้ย ยังเหลือหลายครับอุ้ยทั้งบุญครับพี่น้อง
มาได้ลงมานี่เลย มาหาหน้ากล้องพอดีตัวดิ
<laughs> เอา เอาแก้คืนมานี่ โอ้เนี่ยครับ
ที่ที่เอาวันมาพี่วันมามาวันบาง เออติดมาเลย
มาเลยครับมาเลยมาเลย
เออวันเลยวันเลยวันเลย
หุ่น
มาเลยครับ
ตั้งบุญกับว่าตั้งบุญครับ
บัดแทงเอาช่วยเอาทั้งกันเลย
วันเลยวันเลย
เอาเลยครับน้องมันกว้างแห้ง เอา เบิ่งครับพี่น้องจับตาแน่ครับสามสองหนึ่งไปจวดโอ้ย
เราโดดน้ำให้ยังตายยังพื้นอยู่
ว่าโดนมันบ่หอก แกเลยแกเลย
เอา จับตาแนมครับพี่น้อง
ต้องเลี้ยงแกเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ขึ้นมาขอฟังนะครับอย่าอย่ายังอย่ายังกลางไร
แกขึ้นเลยแกขึ้นเลย
เอาเบิ่งครับพี่น้องบาทนี้ครับ <laughs> โอ้มาแล้วครับหนึ่งตัวครับ ติดอยู่จอม เอา จังบ่จังมึงเอาครับพี่น้อง
โอ้ยมันยังบ่ไป
ลากขึ้นเลยลากขึ้นเลย
<laughs>
ลากขึ้นทั้งเลย
เดี๋ยวจอมขึ้นไปพุ่น
เอาเบิ่งครับโอ้ย
เดี๋ยวกูก็พูดแม่
ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
<laughs>
เอาขึ้นไปเลยป่ะน่ะ
ลากขึ้นมาเลย
แม่ยังไหนขึ้นได้ปะ เอาเอานั่นแม่เอาคำปูลงมาใส่แม่
เอาไปเว เอาไปเวแกขึ้นมาเลย
กระชังอยู่เด้ แทงคำปูมาใส่แม่
แกเลยแกเลย
เอา
มันยังมีป่าบ่ไหนแน่น่ะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอาชักกระเยอะปลา <laughs> คนกับปลาไปที่สนะครับ
อันน่ะจับเชือกไว้เราย่ามัน
อึด อึด <laughs> โอ้ยกันมาผู้เดียวจะได้สิเอาปลาขึ้นได้นี่
นี่เงี้ยงเงี้ยงเงี้ยงตัดเงี้ยง
โอ้ นี่ครับทยอยขึ้นครับเอาขึ้นเทียเดียวบ่บ่ไหวเนาะ
ไปเลยลงไปลงไป
<laughs> เอาเอาเบิ่งทีมงานนี่ครับโอ้ทีมงานนี่คนหลายครับผม
ไปฐารับ ฐารับฐารับปัด
สุดยอดครับ เอามา
หมูทางเข้าหมูทำงานคนเข้าเอาทางบนตัวเดียว
โอ้ยพี่น้อง <laughs> ขาวจุนพูนครับ
เป็นแต่เบา
<laughs> โอ้จิปลดแล้ววะล่ะมือนี้ <laughs> ก็ถือหลายเด้อ
เออนั่น
ป้าหนึ่งเขาไปใส่ปลา
นั่นเลย
เคยตึกแต่สันซี่ขอดน้อง
เออ
ตันเลย
ชำนาญชำนาญเหยียบออกนี่
เหยียบทั้งหลังออกเด้
ระวัง
งานมันจะน้อย
ระวังมือนไปถึกปลาเลยครับ เอา เสี่ยบอยชัยภูมิครับเร่งแล้วครับ
ที่มีบ่
ขึ้นไปใส่
ตัวใครตัวมัน